สวัสดีครับตั้มครับรายการอร่อยแย่งซีนครับกลับมาอีกแล้วครับกับ EP นี้นะครับ กับการทำกระจับนะครับในน้ำเชื่อมจะมีวิธีการทำยังไงเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยครับอันดับแรกนะครับก็ เราจะแช่ข้าวเหนียวกันก่อนนะครับก็หาน้ำสะอาดนะครับแล้วเราก็จะแช่ข้าวเหนียวลงไปเลย เราจะแช่สักประมาณ ครึ่งชั่วโมงครับจนกว่าข้าวเหนียวเนี่ยจะอิ่มน้ำนะครับลองจับดูมันจะมีความ อุ้มน้ำนะครับแล้วมันจะบาน ข้าวเหนียวจะบานออกจะชุ่มน้ำนะครับ สักประมาณครึ่งชั่วโมงกำลังดีครับ โอเคก็พักไว้ก่อนเลยครับ ต่อไปนะผมจะหาใบตองนะครับ เพื่อนๆก็หาใบตองนะครับแต่นี่ที่ผมนี่ไปฟันแถวข้างบ้านมานะครับ ไม่ต้องซื้อนะครับไม่ต้องลงทุนก็หาเอาแถววัสดุอุปกรณ์แถวบ้านนี่แหละครับ แถวบ้านผมเป็น แถวชนบทหน่อยครับ มีต้นไม้เยอะ เราก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับเช็ดทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ ครับก็เช็ดให้สะอาด ต่อไปผมจะฉีกใบตองนะ เพื่อนๆอยากได้ตัว กระจับใหญ่ประมาณไหนก็ต้องกะเอาครับแต่ผมจะกะแค่ว่า เอื้อมนิ้วโป้ไปสุด แล้วก็ดึงครับสังเกตครับเนี่ยเอื้อมนิ้วโป้ไปแล้วผมก็ดึงออกมันจะเท่ากันทุกอันนะครับ ดึงออกดึงออก ดึงสวนใบตองนะครับดึงสวนก้านใบตองถ้าเกิดดึงตามใบตองมันจะเป็นฝอยติดขึ้นมาเยอะนะครับ ต้องดึงสวนก้านใบตองกลับมา แล้วมันจะดึงพาให้ดึงง่ายนะครับ นี่ตอนนี้ก็โอเคแล้วนะครับก็ เท่ากันนะครับการที่ดึงใบตองเท่ากันเนี่ยจะทำให้ตัวกระจับของเราเนี่ยออกมาตัวเท่ากันเวลานำไปต้ม ตัวจะสุกเสมอกัน นะครับไม่มีตัวนั้นสุกตัวนี้ไม่สุกใหญ่เล็ก นะครับ ต่อไปเราจะมาเตรียมน้ำเชื่อมนะครับไว้กินกับกระจับ นะครับผมใส่น้ำ1ถ้วยนะครับกับ ในอัตราส่วนน้ำ1ถ้วยน้ำตาลทรายครึ่งถ้วยนะครับแล้วก็คนให้ละลายแล้วก็ต้ม เคี่ยวให้เดือดนะครับแล้วก็รอจนเหนียวได้ที่แล้วก็ปิดไฟนะครับ ตอนนี้ก็เดือดแล้วนะครับ แล้วก็พักไปก่อนเราก็จะมาดูข้าวเหนียวกันนะครับ ตอนนี้เวลาผ่านไปนะครับ ครึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาไปล้างนะครับ สัก2น้ำนะครับ ให้ ทำความสะอาดข้าวเหนียวเขาหน่อยนะครับ เพราะเขาจะมีเมือกติดหรือว่ามีเศษฝุ่นละออง เศษอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ล้างออกสัก2น้ำนะครับ แล้วก็เอามาสะเด็ดน้ำใส่ตะกร้านะครับ ที่มีรูระบายออก แล้วก็สะเด็ดน้ำ เดี๋ยวเราก็จะเอามา ห่อกระจับกันแล้วครับ ตอนนี้เป็นวิธีที่สำคัญแล้วนะครับ จะกระจับนะครับ จะเป็นตัวกระจับหรือไม่นะครับ ขึ้นอยู่กับวิธีตอนนี้นะครับ เพราะว่า ถ้าบีบกระจับไม่แน่นนะครับ น้ำ จะเข้ากระจับนะครับ แล้วเวลานำไปต้มนะครับ มันจะเละนะครับ ตัวกระจับมันจะเละ คือว่ามัน ข้าวเหนียวโดนน้ำโดยตรงนะครับ มันก็เละแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นการห่อเนี่ย จะต้องบีบให้แน่นนะครับ เนี่ยดูนะครับ อันนี้เป็น แขกรับเชิญนะครับ กิตติมศักดิ์นะครับ คือพี่สาวผมเองนะครับ แต่ความจริงผมก็ห่อได้อยู่นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่เซียนเท่าพี่สาวนะครับ ก็เลย วานนะครับ ให้เขาลองมา ห่อให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูอีกครั้งนะครับ เอาใบตองมานะครับ แล้วก็ทำเป็นกลวยนะครับ ยัดข้าวเหนียวไปไม่ต้องแน่นมากนะครับ บีบนะครับ ดันไปพับทบทบทบเข้ามานะครับ แต่ต้องบีบให้แน่นนะครับ แล้วก็ เอาไม้จิ้มฟันนะครับ กัด ความจริงเขาใช้ไม้กัดเนาะ แต่ผมไม่มีไม้กัดเนาะ ก็ใช้ไม้จิ้มแขวไปก่อนแล้วกัน <laughs> ครับ แก้ขัดได้ครับ พอ ทดแทนกันได้อยู่ อันนี้ผมจะลอง ห่อเองนะครับ ก็ใส่ข้าวเหนียวไปนะครับ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งนะครับ ดัน ให้แน่นนะครับ บีบขึ้นมาให้แน่นนะครับ ทบ ทบนะครับ ทบขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แต่ต้องบีบให้แน่นนะครับ พอสุดปุ๊บ ไม้จิ้มแขวครับ ทิ่มเลยครับ ชัว ชัว โอเค ได้แล้วนะครับ ครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ กระจับนะครับ ทั้งหมดนะครับ ก็หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ สำคัญที่จะต้องบีบให้แน่นนะครับ แล้วก็อย่าให้น้ำเข้าข้างในได้เด็ดขาด ไม่นั้นคือเละแน่นอนนะครับ ครับ ตอนนี้น้ำเชื่อมที่เราต้มกันไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ก็เหนียวได้ที่แล้ว เดี๋ยวผมก็จะมาแบ่งเป็น2ถ้วยนะครับ ความเหนียวอะไรก็โอเคนะครับ พอดี ครับมาถึงขั้นตอนการลวกกระจับกันแล้วนะครับ ก็เอาหม้อนะครับ ตั้งไฟนะครับ แล้วก็ใส่กระจับของเราลงไปเลย ใส่น้ำให้ท่วมกระจับนะครับ เดี๋ยวถ้าน้ำไม่ท่วมเดี๋ยวจะสุกไม่ทั่วกันนะครับ กดลงไป ตอนนี้น้ำมันยังไม่พอนะครับ ผมก็จะเติมน้ำให้ท่วมเลย โอเค ก็กดลงไปนะครับ ให้ท่วม ก็เรียบร้อยครับ ก็รอจนกว่าจะเดือด ต้มนะครับ ประมาณ 25 นาทีนะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ แต่ ระยะเวลามันขึ้นอยู่กับคนห่อกระจับด้วยนะครับ ว่าห่อตัวเล็กตัวใหญ่ประมาณไหนนะครับ ตัวใหญ่หน่อยก็จะสุกยากหน่อยนะครับ อันนี้ก็ตัว พอดีพอดีนะครับ น่าจะประมาณ 25 นาทีครับ ลวกไปเรื่อยๆนะครับ เขาก็จะเปลี่ยนสีนะครับ รอจนใบตองเปลี่ยนสีนะครับ ที่เห็นเป็นสีนี้ไม่ได้ใส่สีนะครับ เป็นสีจากใบตองนะครับ ตอนนี้ก็ต้มไปเรื่อยๆ ก็เริ่มใบตองก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับ ก็น่าจะได้แล้วครับ โอเค พอได้แล้วนะครับ ก็ใส่กระจาดนะครับ แล้วก็เอาแช่น้ำ อุณหภูมิปกติทันทีนะครับ เพื่อนอกน้ำเย็นนะครับ โอเค กระจับเริ่มเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะกัน จะมาดูข้างในนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ลุ้นครับ กระจับที่ดีนะครับ จะต้อง ไม่แบนนะครับ ไม่แบน เขาก็เรียกแบนแต้ป่ะ ไม่แบนรีบอะครับ มันจะต้องป่องตรงกลาง มันจะอ้วนๆ เดี๋ยวลองดูนะครับ นี่ครับ สามเหลี่ยมพอดีนะครับ ตัวก็จะอ้วนนะครับ ไม่แบน แต่เห็นกระจับแบบนี้นะครับ ก็นึกถึงอดีตเหมือนกันนะครับ ตอนเป็นเด็กนะครับ ชอบจุดพลุเล่นนะครับ พลุกระจับนะครับ เพื่อนๆเคยจุดพลุกระจับกันไหมครับ เมื่อก่อนโอ้ เดี๋ยวตูมเดี๋ยวตาม สมัยหลายสิบปีก่อนนะครับ เวลางานลอยกระทงนะครับ กระจับเนี่ยจะเป็น พลุที่ยอดนิยมสมัยนั้นนะครับ สมัยนั้นมันคงยังไม่มีไดนาไมต์นะครับ ผมว่านะ เดี๋ยวนี้กระจับมันไม่ค่อยไอ้นั่นแล้ว ไม่ค่อยมีนะครับ ผมเห็นน่าจะเป็นพวกไข่มังกรมากกว่านะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ หรือเป็นไดนาไมต์ไปเลยที่จะดังกว่ากระจับนะครับ เมื่อก่อน จุดใส่คงใส่ขวดมั่ง ปาโยนใส่กันมั่ง เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ เรื่องปาโยนใส่กันนี่อาจจะ ได้รับอันตรายได้นะครับ ก็ เป็นสิ่งที่ไม่น่าลอกเลียนแบบนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็แกะหมดแล้วนะครับ เป็นไงครับ ตัวสามเหลี่ยมเท่ากันทุกตัวนะครับ ตัวอ้วนกลม อ้วนหมีพีมันดีนะครับ ก็ สวยงามนะครับ ตามท้องเรื่อง เดี๋ยวมาจัดเสิร์ฟกันครับ โอเค จัดเสิร์ฟเป็น2ถ้วยนะครับ มีคนรอกินอยู่แล้วครับ กี่ตัวดีครับ ประมาณ5ตัวนะครับ ถ้วยเล็กหน่อย ถ้ากระจับกับน้ำเชื่อมนะครับ มันดูโล่งๆ มันดูโหลนๆไปนะครับ เพื่อนๆก็เติมฟังก์ชันอื่นได้นะครับ อย่างพวก สาคูนะครับ หรือว่า วุ้น ไอ้วุ้นมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างทับทิมก็ได้ครับ ทับทิมที่เราทำกันนะครับ คลิปที่แล้วนะครับ เป็นทับทิมเหนียวนะครับ ในน้ำกะทินะครับ น่ากินมากนะครับ อร่อยบอกสูตรหมดไม่มีกั๊กนะครับ เพื่อเป็นการตอบแทนเพื่อนๆนะครับ ที่กดไลค์นะครับ กด Subscribe ช่องให้ผมนะครับ กลับไปดูได้นะครับ คลิปก่อนหน้านี้ครับ เป็นคลิป ทับทิมเหนียวครับ ในน้ำกะทิ น่ากินมากครับ ลองไปดู เอามาใส่กับกระจับของเราก็ได้ครับ กินด้วยกัน โอ้ อร่อยเลย ฟิน เอามาใส่ก็ยิ่งสวยไปอีกนะครับ ทับทิม เราก็หาฟังก์ชันอื่นมาเสริมได้นะครับ เพราะว่ากระจับหรือว่ากับทับทิมนะครับ ใส่กับเครื่องหวาน เครื่องน้ำเชื่อมได้ทุกชนิดอยู่แล้วครับ มันเข้ากันได้ทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็ใส่น้ำแข็งนะครับ เพราะว่ามีคนรอกินอยู่แล้วนะครับ โอเคครับ สุดท้ายนี้เรามาสรุปกันนะครับ การห่อกระจับนะครับ ต้องบีบให้แน่นนะครับ ดัน บิดทบ บิดทบไปไม่ให้น้ำเข้าได้นะครับ ถ้าน้ำเข้าได้คือกระจับเละนะครับ เสียนะครับ ทิ้งเลยนะครับ เพราะว่ากินไม่ได้แน่นอนเละนะครับ บิดให้แน่น กดกด บิด บิด จับให้แน่นนะครับ โอเค อันนี้การห่อนะครับ ส่วนเรื่องใบตองนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ใบตองที่กรอบนะครับ นิดหน่อยนะครับ แต่ที่ผมไปตัดมาข้างบ้านเนี่ยครับ มันไม่กรอบนะ มันโอเคอยู่ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ใบตองที่กรอบ ก็เอาไปลนไฟสักนิดหนึ่งครับ ให้อ่อนนะครับ ก็เป็นเคล็ดลับน้อยๆเล็กๆนะครับ โอเค ก็ขอให้ทำ กินภายในบ้านนะครับ ให้อร่อยนะครับ คลิปนี้ก็จบแล้วครับ กระจับในน้ำเชื่อมครับ